สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะบางคนเนี่ยทำงานมาส่งยังผิดอยู่เลยในแบบฝึกหัดนะคะ อ่า อย่างตัวอย่างนี้เวลาที่หนูอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยนะคะ ให้หนูอ่านหัวข้อมันก่อน มันชื่อเกี่ยวกับอะไรนะคะ หัวข้อแผนภูมิแท่งชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าจำนวนนักเรียนชายและหญิง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกของโรงเรียนอักษรวิทยานะคะ ทีนี้ผู้ชายเนี่ยจะเป็นสีฟ้า ส่วนผู้หญิงจะเป็นสีแดงนะคะ ทีนี้อย่างป หก ผู้ชายเนี่ยดูที่สีฟ้า ถูกไหมผู้ชายสีฟ้านะคะ ดูที่จำนวนคนมีทั้งหมดกี่คนคะห้าสิบคน ผู้หญิงดูที่สีแดง อ่า ลงมาตรงกับเจ็ดสิบก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบคน ป ห้า ผู้ชายนะคะ ดูที่สีฟ้ามีอยู่สี่สิบคน ผู้หญิง เอ่อ ผู้หญิงป ห้า ดูที่สีแดงมีอยู่ห้าสิบคน ผู้ชายป สี่ ดูสีฟ้ามีอยู่หกสิบคน ผู้หญิงป สี่ ดูสีแดงมีอยู่สี่สิบคนนะคะ ทีนี้เราจะมาตอบคำถามสิ่งที่โจทย์ถาม หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนชายกี่คน และนักเรียนหญิงกี่คน ป หก มีนักเรียนชายกี่คนคะ ชายคือสีฟ้าถูกไหม เขากำหนดมาให้ ชายคือสีฟ้ามีห้าสิบคน หนูก็เขียนไป นักเรียนชายห้าสิบคน เสร็จแล้วเขาถามนักเรียนหญิงด้วย ก็เขียนนักเรียนหญิง กี่คนคะ เจ็ดสิบคน อ่า ต่อไปข้อที่สองเขาถามว่าอะไรคะ จำนวนนักเรียนชายตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกมีกี่คน สี่ถึงหกมีกี่คน อ่ะ ป สี่ นักเรียนชายมีกี่คนคะ อันนี้ของชายนะ ชายสีฟ้านะ สีฟ้าป สี่ มีหกสิบคน ปห้ามีกี่คน มีสี่สิบคน ปหกดูที่สีฟ้ามี ห้าสิบคนนะคะ เสร็จแล้วเขาถามว่า ตั้งแต่ปสี่ถึงปหกเนี่ยมีกี่คน หนูก็ต้องเอาสามตัวนี้มาทำไมคะ บวกกันนะคะ ก็จะได้หกสิบ บวกสี่สิบ บวกห้าสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบคน นั่นเอง นะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม เขาถามว่า จำนวนนักเรียนหญิงตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกมีกี่คน นักเรียนหญิงคือสีแดงถูกไหมอ่ะ เขียน เขียนก่อนหญิง หญิงของปสี่มีกี่คนคะ ดูที่สีแดง มีสี่สิบคนถูกไหม ปห้าของผู้หญิงดูที่สีแดงมีห้าสิบคน ปหก ดูที่สีแดงมีเจ็ดสิบคนนะคะ เสร็จแล้วหนูก็เอามารวมกันนะคะ เพราะว่าเขาถามปสี่ถึงปหก ก็จะมีทั้งหมดได้สี่สิบบวกห้าสิบบวก เจ็ดสิบเท่ากับหนึ่งร้อย หกสิบคน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ แผนภูมิที่สองนะคะ จะเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับ จำนวนเงินออม เงินออมของมดแก้มและโอม ตั้งแต่เดือนมกราและเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีคนชื่อมด มดเป็นสีเขียว แก้มเป็นสีชมพู และโอมเป็นสีม่วง ถูกไหม อ่า ทีนี้ ข้อที่หนึ่งเนี่ย เขาถามว่า แก้มมีจำนวนเงินออมในเดือนมกราน้อยกว่ากุมภาพันธ์กี่บาท แก้ม แก้มคือสีชมพู ถูกไหม เดือนมกรา นี่คือเดือนมกราและเดือนกุมภานะคะ แก้มมีสีชมพู มกราของแก้มมีกี่บาทคะ สามร้อยห้าสิบบาท แก้มคือสีชมพู อ่ะ มกราคมของแก้ม นะคะ คือสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเขาถามว่ามกราเนี่ยน้อยกว่ากุมภาพันธ์กี่บาท ฉะนั้นต่อมาหนูก็ต้องหา กุมภาพันธ์ด้วยของแก้ม กุมภาพันธ์ของแก้ม แก้มสีชมพูถูกไหม ดูที่กุมภาพันธ์ที่เป็นสีชมพู นะคะ ตรงกับอะไรคะ ห้าร้อยบาท กุมภาพันธ์ได้ห้าร้อยบาท เขาถามว่า มัน น้อยกว่าเดือนกุมภาพันธ์กี่บาท อ่ะ หนูก็จะรู้ได้ยังไงมันน้อยกว่าเท่าไหร่ ก็เอาสามร้อยห้าสิบกับห้าร้อยมาทำไมคะ ลบกัน นะคะ น้อยกว่าอยู่ ห้าร้อย ลบกับ สามร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะคะ นั่นเอง ต่อไปข้อที่สอง เขาถามว่า ในเวลาสองเดือน นักเรียนทั้งสามคน มีจำนวนเงินออมรวมกันทั้งหมดกี่บาท อ้าว ในเวลาสองเดือนเลยนะ นักเรียนทั้งสามคน มีจำนวนเงินออมรวมกันทั้งหมดกี่บาท สองเดือน เพราะฉะนั้นหนูต้องหาเดือนแรกก่อน เดือนแรกมกรา มกราเดือนแรก มีเงินออมทั้งสามคนกี่บาท หนูก็ต้องเอาทั้งของมด ของมดกี่บาท ของมดสีเขียว สีเขียวตรงกับ สี่ร้อยห้าสิบ ถูกไหมคะ เดือนมกรา ถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปของแก้ม ของแก้มสีชมพูคือ สามร้อยห้าสิบ ต่อไปของใครเนี่ย ของโอม สีม่วงคือ สี่ร้อย ก็บวก สี่ร้อย นะคะ มกรารวมกันได้ เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อไปก็หาเดือนไหนคะ เดือน กุมภาพันธ์ นะคะ ของทั้งสามคน อ่ะ เขียนของมดของของมดสีเขียว สีเขียวตรงกับ สี่ร้อยห้าสิบ บวกกับสีชมพูคือ ห้าร้อย นะคะ คือของแก้ม ห้าร้อย ต่อไปของโอมคือสีม่วงคือ สามร้อยห้าสิบ ถูกไหมคะ อ่า รวมกันก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อย บาท เขาถามว่าสองเดือนเนี่ย รวมกันเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ หนูก็ต้องเอา หนึ่งพันสองร้อย บวกกับ หนึ่งพันสามร้อย จะมีค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย บาท นะคะ อ่า ลองดูข้อที่สาม เขาถามว่า นักเรียนคนใดมีจำนวนเงินออมเท่ากันทั้งสองเดือน หนูก็ดูว่า อ่า สีไหนที่มันสูงเท่ากันทั้งสองเดือนทั้งมกราและกุมภาพันธ์นะคะ อ่ะ ดูสีม่วงก่อน สีม่วงสูงเท่ากันไหม ไม่ สีชมพูสูงเท่ากันไหมคะ ไม่ สีเขียวสูงเท่ากันไหมคะ เท่ากัน ทีนี้สีเขียวมันคือใคร คือมด ถูกไหม หนูก็ตอบไปว่า คนที่ออมเท่ากันทั้งสองเดือนก็คือ มด ส่วนข้อที่สี่เขาถามว่า มดและโอม มดและโอมมีจำนวนเงินออมทั้งสองเดือนต่างกันกี่บาท เพราะฉะนั้นหนูก็จะต้องหาเงินออมสองเดือนของมดก่อน ถูกไหมคะ หาของมด มดเนี่ย ในเดือนมกราคม มด มดมีกี่บาทคะ สี่ร้อยห้าสิบ มดคือสีเขียวถูกไหม บวกกับกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์คืออีกสี่ร้อยห้าสิบรวมเป็นเก้าร้อย ต่อไปก็หาของโอม ของโอมเนี่ยมกรากี่บาทของโอมสีม่วงมกราสี่ร้อย บวกกับ สีม่วงของกุมภาพันธ์คือสามร้อยห้าสิบนะคะกลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเขาถามว่าต่างกันกี่บาท เก้าร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบต่างกันกี่บาทก็ต้องเอาเก้าร้อย มาลบกับเจ็ดร้อยห้าสิบก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจะต่างกันอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง อ่ะ การอ่านแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบไม่ยากเลยถูกไหมคะแค่หนูอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์แล้วก็ตอบออกมาตามสิ่งที่โจทย์เขาถามนะคะก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะบ๊ายบาย อ่าครูลืมวันนี้มีการบ้านนะคะ มีงานมีงาน งานคือ เอ่อหนังสือเรียน ลืมค่ะ หนังสือเรียน หน้า หนึ่งร้อยสามนะคะทำลงสมุด นะคะ ทำใส่สมุดนะคะ อย่าลืมเขียนโจทย์ให้ครบ นะคะมีนักเรียนบางคนไม่เขียนโจทย์มาให้ครูแล้วก็เขียนมาแต่คำตอบนะคะเขียนโจทย์มาด้วยแล้วก็เขียนวันที่มาด้วยนะคะ